ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะผลของการประชุมวันนี้ผมมาคนเดียวไม่มีทีมงานติดสอยห้อยตามนะเพราะว่าก็มาเขาเรียกว่า พลิ้วมาพลิ้ว <laughs> นะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมาเจรจาหนี้อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็มา เจรจาหนี้ที่ ตึก The Nine Tower A นะฮะอยู่หลังเซ็นทรัลพระราม 9วันนี้นะฮะมันก็จะเป็นเจ้าหนี้ก็คือ บริษัทบริหารสินทรัพย์ อิสลามนะคืออิสลามแบงก์นั่นเองนะเขา ขายหนี้มา ให้บริษัท ในเครือของเขานะคือบริษัทบริหารสินทรัพย์อิสลามนะครับ ก็ผมมาหลายที่แล้วแหละ <laughs> ที่เนี่ยนะฮะแต่จำชั้นไม่ได้เดี๋ยวดูกันชั้นอะไรชั้น17 18นี่นะฮะ นี่ อิสลามแบงค์ นะครับก็มาคุยกัน 3-4 ครั้งละสำหรับเคสนี้ นะก็ ลูกค้าผมรายนี้ก็เป็นลูกค้ารายใหญ่นะฮะของผมเองนะครับ เดี๋ยวเราจะแลกบัตรก่อนขึ้นไปนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะผลของการประชุมวันนี้ผมมาคนเดียวไม่มีทีมงานติดสอยห้อยตามนะเพราะว่าก็มาเขาเรียกว่า พลิ้วมาพลิ้ว <laughs> นะครับ วันนี้เรามาพลิ้วเฉยๆนะก็ไม่จำเป็นต้องมีทีมงานในการนำเสนอตัวเลขนะฮะวันนี้เรา มาพลิ้วอะใช้คำว่าพลิ้วแล้วกันนะครับก็อย่างที่บอกนะลูกค้ารายนี้ของผมเป็นลูกค้าที่รายแรกสุดของออฟฟิศผมเลยก็ว่าได้นะแล้วก็เป็นลูกค้าที่อยู่กันต่อเนื่องมาประมาณ2ปีละนะครับก็เป็นลูกค้ารายใหญ่นะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษสำหรับลูกค้าผมรายนี้นะ นะก็เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราก็มาแสดงความจริงใจ กับเจ้าหนี้นะฮะบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องมีการ เขาเรียกว่าเปิดเผยตัวตนแสดงความจริงใจให้กับเจ้าหนี้เห็นอกเห็นใจนิดนึงนะครับเราไม่ได้คุยกันในเชิงตัวเลข 100% บางครั้งเนี่ยอย่าไปคุยกันเชิงตัวเลข 100% นะเราต้องมี เขาเรียกมีการดราม่ากันบ้างนะต้องบอกกันตรงๆนะมีการดราม่ากันบ้างนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าแบงค์จะมาฟังคลิปนี้ของผมหรือเปล่านะ <laughs> แต่ว่า เอาเป็นว่าเราก็ไม่อยากให้เขามาฟังแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นข้อมูลที่เอามาดราม่าแต่ว่ามันเป็นข้อมูลจริงใช้คำนี้แล้วกันเป็นข้อมูลที่เอามาดราม่าแต่เป็นข้อมูลจริงนะขอความเห็นอกเห็นใจกับเจ้าหนี้เขานะครับก็คิดว่าเจ้าหนี้เขาเข้าใจนะผมก็วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วภารกิจช่วงนี้เป็นอะไรที่ เยอะไปหมดนะฮะทั้งเจรจาหนี้กันแทบจะทุกวันเลยนะฮะหลายสัปดาห์ติดต่อกันละนะก็คุยงานจบก็ขอนั่งพักเงียบๆนะอยู่เฉยๆ นะไม่พูดกับใครสัก20นาทีนะฮะที่ Starbucks นะใต้ตึก The Nine Tower A นะตึก A นะครับประมาณนี้แหละนะครับก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่เป็นหนี้เป็นสินหลายคนที่มีปัญหาเรื่องการเจรจาหนี้นะก็มาจ้างบริษัทผมไปเจรจาหนี้ได้หรือว่าอยากเจรจาเองก็ได้นะลองศึกษาหาข้อมูลในคลิปช่องผมเยอะๆนะครับอาจจะ get idea อะไรบางอย่างก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่เป็นหนี้เป็นสินโชคดี นะครับเจอเจ้าหนี้ใจดีๆแบบที่ผมเจอวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ